ตะเว้นคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลาย ดอกซอนล้ำกลอนฟอนแอลล้ำใส่แขน ดอกสอยสาวหน่อยนั่งนำทำหน้าที่จีหอยและทยอย มายินดินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีฮอนฮอนมาป่อนนั่งเฮียง ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากัน ทั้งแสบทั้งมัน ก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับมิมและแนนในรายการ Tic Tac Tour
ทิกแท็กทัวร์วันนี้เราอยู่ที่บึงพระรามค่ะ เป็นสวนสาธารณะของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีเจดีย์เก่าแล้วก็มีบึงให้ท่านได้ดูด้วยค่ะ ตามมาเลย
ไปกันเลยนะคะ
วรนุชค่ะตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ออกกำลังกายค่ะ จะสังเกตได้ว่ามีเครื่องออกกำลังกายนะคะ มากมายเลยทีเดียว ตรงนี้จะเป็นช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีประชาชนบริเวณแถวนี้นะคะ มาออกกำลังกายตรงนี้ค่ะ ดูสิเยอะมากเลย โอ้กล้ามขึ้นอ่ะ โอ้จอดยอดมาก โอ้ซาร่ามันดีอย่างนี้นี่เองอ่ะ
เลิกดีไหมนอเลิกเลยดีไหมนอจบเลยสักบอหัวใจ เพื่อใคร
ค่ะตรงนี้นะคะเรามาอยู่กันที่บริเวณข้างๆบึงพระรามนะคะ ก็จะมีของขายนะคะ จะเป็นพวกต้นไม้ดอกไม้นะคะ ที่หาซื้อกันได้ยากนะคะ จะมีหลากหลายพันธุ์เลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ตามมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้ที่ไปปลูกกับเหมือนต้นมะม่วง หรือว่าต้นไม้ใหญ่ๆอะค่ะ ไปปลูกข้างๆ แล้วก็จะเลื้อยสวยมาก
ไปชำชำชำติดกับต้นไม้ต้นใหญ่
ส่วนด้านล่าง
สวยมากดอกใหญ่มาก
ด้านล่างนี่จะเป็นดอกบัวกระถางที่เขาไปปลูกกับเลี้ยงปลาหางนกยูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวยๆร่มรื่นอยู่ในหมู่พฤกษา
ดอกบัว ค่ะด้านล่างนี้ก็จะเป็นพวกต้นไม้ต้นเล็กๆน้อยๆนะคะ ประดับตกแต่งรั้วแถวบ้านหรือหน้าบ้านสวนหย่อมอะไรประมาณนี้ แล้วก็ราคาที่นี่นะคะ ก็ไม่แพงมากเท่าไหร่ค่ะ
ไม่แพงค่ะ ดาวเรืองจะเป็นสะสามต้นหนึ่งร้อยบาทค่ะ พี่เขาบอกว่าเพิ่งเอามาลงเมื่อเช้านี้
น้องโทรศัพท์อยู่ไหนทำไมไม่มี missed call จูนความคิดถึงไม่ติดเลยสักนิดโทรไปก็มิดทุกคอ แต่ไม่เคยน้อยใจไม่สปอนปล่อยให้ร้อนร้อนหัวใจ
ร้านหนู
ใจ
ติดปู
จะเลิกใจหนึ่งจะรัก
ซื้อเดฟกลับไปฝาก
ใจหนึ่งจะอยู่อีกใจหนึ่งจะไป สงสัยต้องเลิกจริงๆถ้าไม่โทรเข้ามาภายในห้านา
ค่ะส่วนโซนนี้นะคะ จะอยู่ฝั่งฝั่งขาเข้า
ฝั่งตรงข้ามกัน
ฝั่งตรงข้ามกับตรงที่ที่เราไปข้ามถนนมานะคะ ตอนนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับไม้ยืนต้นก็จะเป็นต้นไม้พวกใหญ่ๆอันนี้คือ จำปีปาร์ตี้ ฝั่งนี้จะเป็นจำปีปาร์ตี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ส่วนด้านนี้เขาจะรับจัดสวนปลูกหญ้าหญ้าญี่ปุ่นนะคะตามเลยค่ะ
ประจำจังหวัดของพระนครศรีอยุธยานะครับก็ถูกปราสาทสร้างใต้ต้นหลัง นะครับหยุดให้น้องเขาถ่ายรูปไป ครับเดี๋ยวเรามองทางด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะมีร่องรอยการถวายพระราชทานเพลิงพระศพของพระเจ้าอู่ทองนะครับ หรือว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับ เราจะเห็นอิฐเก่าๆที่อยู่ภายในวัดนะครับสี่เหลี่ยมด้านหน้ามีบันไดที่สองทางมองด้านหลังก็ไปตรงที่คนต่างๆตรงไหนตรงนี้ ตรงนี้นะครับเอาดีไปถมที่ตรงนี้ครับสร้างพระราชวังของขนมได้ขนาดหนึ่งปีขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายลูก
ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงที่จุดบริเวณรถสามล้อค่ะ อันนี้นะคะ อัตราค่าบริการนะคะหนึ่งรอบหนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
บริเวณหนึ่งรอบ บึงพระรามนี้นะคะหนึ่งร้อยคันหนึ่งนี่ขึ้นได้สองคนค่ะ
บึงพระราม
ใครน้ำหนักเกินก็ขึ้นไม่ได้นะคะ ขึ้นได้คนเดียว
วันนี้น้ำหนักเกินน้ำหนักเกินเลยไม่ขึ้นค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูตรงอื่นกันอีกนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะมิมและแนนได้อยู่ตรงบริเวณของวัดพระรามนะคะ วัดนี้นะคะสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีตอนต้นเลยนะคะ แล้วก็ถูกถูกพม่าเผาไปแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นซากอิฐปรักหักพังไปแล้วค่ะตามด้านหลังเลยค่ะ แต่ว่าบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ
ค่ะ ก็จะมีเจดีย์พระพุทธรูปแล้วก็ปางนะคะ แล้วก็แท่นแล้วก็กำแพงนะคะ ที่แสดงถึงความเก่าแก่นะคะ ตรงนี้ก็คือจะห้ามให้นักท่องเที่ยวนะคะ ปีนป่ายทุกอย่างเลยนะคะ เพราะมันเป็นโบราณสถานค่ะ
อีกใจหนึ่งจะไป สงสัยต้องเลิกจริงๆถ้าไม่กลิ้งเข้ามาภายในห้านาที ใจหนึ่งจะเลิกอีกใจหนึ่งจะรักไม่รู้ไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะมาหาสถานที่พักผ่อนนะคะ เราขอแนะนำค่ะ บึงพระรามนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เลยค่ะ
ค่ะและอยากทราบว่านะคะ TikTagTour มิมและแนนสัปดาห์หน้าเราสองคนจะพาไปเที่ยวไหนอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ใจหนึ่งจะอยู่อีกใจหนึ่งจะไป สงสัยต้องเลิกจริงๆถ้าไม่กลิ้งเข้ามาายในห้านาที